และนี่คือดาบซามูไรระดับตำนานที่ได้ขึ้นชื่อว่าแพงที่สุดในโลกครับ ว่ากันว่าดาบเล่มนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นแค่ต่อสู้ แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อคู่ควรกับคนเพียงไม่กี่คนในโลกเท่านั้น เพราะนี่คือดาบทาชิ ดาบซามูไรที่ถูกประเมินมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปราวยุคศตวรรษที่ 12 หรือประมาณ 800 ปีก่อนครับ ญี่ปุ่นในยุคนั้นเต็มไปด้วยสงคราม นักรบซามูไรต้องการอาวุธที่ทั้งคม เบาและรวดเร็ว จากนั้นเหล่าช่างตีดาบระดับตำนานก็ได้สร้างดาบทาชิขึ้นมา ดาบทาชิจะยาวกว่าดาบคาตานะที่เราคุ้นเคย และคดโค้งมากกว่าเล็กน้อย เพื่อให้การฟันลงจากบนหลังม้ามีพลังสูงสุด คมของมันบาง แต่เฉือนได้แรงราวกับฟ้าผ่า แต่จุดที่ทำให้ดาบนี้กลายเป็นตำนาน ไม่ใช่แค่ฝีมือช่างตีดาบที่พับเหล็กหลายพันครั้ง ไม่ใช่แค่พิธีกรรมสวดมนต์ก่อนตีดาบ แต่เป็นเจ้าของมัน ชายผู้ถูกขนานนามว่าพายุแห่งสนามรบ ฟุคุชิมะ มาซาโนริ ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่โทโยโทมิ ฮิเดโยชิ ผู้รวมแผ่นดินญี่ปุ่น เขาถือดาบทาชิเล่มนี้เข้าสู่สนามรบมันนับครั้งไม่ถ้วน เล่ากันว่าเพียงแค่เขาชักดาบออกมา ทั้งกองทัพฝั่งตรงข้ามก็ถอยไม่เป็นระเบียบ ดาบเล่มนี้จึงไม่ใช่แค่ดาบของนักฆ่า แต่คือดาบของผู้กำหนดชะตาสนามรบครับ และที่โคตรโหดคือ ดาบทาชิเล่มนี้ถูกประเมินมูลค่าไว้ที่ราวๆ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแปลงเป็นเงินไทยประมาณ 3,500 ล้านบาท โอ้โห ดาบเล่มเดียวเท่ากับคฤหาสน์พร้อมที่เด่นรถหรูอีกหลายคัน ถ้าถือผิดมุมก็มีหัวใจวายได้เหมือนกันครับ <laughs> ยิ่งไปกว่านั้น การตีดาบในยุคนั้นไม่ใช่แค่ตีเหล็กเฉยๆ แต่มีพิธีกรรม มีคำสวด มีความเชื่อเรื่องวิญญาณแฝงอยู่ในเหล็กทุกชั้น บางเล่มถูกจารึกชื่อช่างตีดาบ ที่เชื่อกันว่าทุกครั้งที่เขาตีดาบ เขาใส่จิตวิญญาณตัวเองลงไปด้วย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เพราะมีบันทึกว่าหลังยุคสงคราม มีผู้ที่พยายามครอบครองดาบนี้หลายคน ชีวิตกลับพลิกผัน บางคนรุ่ง บางคนดับสูญ ราวกับดาบเลือกว่าใครคู่ควร ปัจจุบันดาบทาชิในยุคดั้งเดิมเหลือน้อยมาก เพราะส่วนใหญ่จะสูญหาย ถูกหลอมใหม่ หรือถูกทำลายระหว่างสงคราม ดังนั้น ดาบทาชิที่ยังสภาพสมบูรณ์ มีเจ้าของระบุชัดเจน และมีบันทึกทางประวัติศาสตร์ เท่ากับโคตรหายากระดับทองคำในทองคำอีกที เรียกได้ว่านี่ไม่ใช่แค่ดาบ แต่คือแผ่นประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับ